Dianix มีผลกระทบอะไรบ้าง Dianix อาหารเสริมสำหรับควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดประเภท แคปซูลคุณสมบัติ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดช่วยลดการเกิดภาวะแทรกซ้อนในคนเป็นโรคเบาหวานช่วยป้องกันการเสื่อมสภาพของเซลล์ต่างๆ ช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยย่อยอาหารช่วยเสริมสร้างการทำงานของอินซูลินช่วยลดการอักเสบในร่างกายลดคอเลสเตอรอลสั่งซื้อ Dianix ได้ที่เว็บไซต์ไข่ส่วนประกอบหลักสารสกัดจากผลกีวี Kiwi Extract สามารถช่วยรักษาโรคหอบหืดช่วยย่อยอาหารช่วยเพิ่มระ ระบบภูมิคุ้มกัน สามารถช่วยจัดการความดันโลหิต ลดการแข็งตัวของเลือดป้องกัน การสูญเสียการมองเห็น alpha lipoic acid alpha lipoic acid ถือเป็นสารอาหารอีกหนึ่งชนิดที่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกยืนยันว่ามีประโยชน์หลายด้านต่อร่างกายไม่ว่าจะเป็นช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดโดยธรรมชาติ ได้มีการศึกษาในต่างประเทศพบว่า alpha lipoic acid alpha lipoic acid มีส่วนช่วยลดการเกิดภาวะแทรกซ้อน ในคนเป็นโรคเบาหวานได้สามารถใช้รักษาโรคปลายประสาทอักเสบ ซึ่งเป็นโรคแทรกซ้อนที่พบได้มากในคนที่เป็นโรคเบาหวานช่วยป้องกันการเสื่อมสภาพของเซลล์ต่างๆ ภายในร่างกายช่วยเพิ่มอัตราเผาผลาญพลังงานในร่างกาย และยังช่วยกระบวนการเผาผลาญน้ำตาลกลูโคสให้เป็นพลังงานนอกจากนี้ มีส่วนช่วยในการลดอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นระหว่างการออกกำลังกายได้ช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายปกป้องร่างกาย ไม่ให้ได้รับความเสียหายจากสารแปลกปลอมต่างๆ สารสกัดอบเชย Cinnamon Extract ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดสารสกัดอบเชยช่วยเสริมสร้างการทำงานของอินซูลิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดเมื่อความไวต่ออินซูลินดีขึ้นร่างกายก็สามารถใช้อินซูลินได้ เต็มประสิทธิภาพในการจัดการกับน้ำตาลทำให้น้ำตาลในเลือดไม่สูงจนเกินไปต้านการอักเสบอบเชยมีสารประกอบที่ช่วยลดการอักเสบในร่างกายการอักเสบคือสภาวะที่เกิดจากการตอบสนองของร่างกายต่อสิ่งรบกวนเช่นเชื้อโรค การบาดเจ็บ หรือสารเคมีถ้าร่างกายมีการอักเสบอยู่ตลอดเวลาจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเรื้อรัง ดังนั้นสารสกัดอบเชยจะช่วยลดการอักเสบ และส่งเสริมการฟื้นฟูของร่างกายเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันด้วยสารประกอบที่มีในสารสกัดอบช่วยเสริมสร้างการทำงานของเซลล์ T และเซลล์ B ที่เป็นหลักในระบบภูมิคุ้มกันทำให้ร่างกายมีความสามารถในการต้านทานโรคต่างๆ และเกิดการตอบสนองที่ดีต่อการรักษาโรคผงผักเชียงดา Gymnema Powder ผักเชียงดามีสารสำคัญในกลุ่มไตรเทอร์ปีนซาโปนิน triterpene saponin มีฤทธิ์ยับยั้งการขนส่งน้ำตาลชะลอการดูดซึมน้ำตาลบริเวณลำไส้เล็กกระตุ้นการสร้าง และซ่อมแซมเบต้าเซลล์ที่บริเวณ islets of Langerhans ในตับอ่อน และกระตุ้นให้มีการหลั่งอินซูลินเพิ่มมากขึ้น จึงช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดรวมทั้งฟื้นฟูสภาพการทำงานของไต ให้สามารถขับของเสียออกมากับปัสสาวะได้ดีโครเมียมพิโคลิเนต chromium picolinate จะช่วยเพิ่มไขมันชนิด ดี เอช ดี แอล และลดไขมันชนิดเลว แอล ดี แอล ทำให้คอเลสเตอรอลไม่ไปอุดตันในหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดมีความยืดหยุ่นจึงเป็นประโยชน์ต่อภาวะโรคหัวใจ และหลอดเลือด หรือภาวะความดันโลหิตสูงด้วยวิธีใช้ วันละหนึ่งแคปซูลขนาดบรรจุ สามสิบ แคปซูลราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท